ตอนนี้เรียกได้ว่ากำลังเข้มข้นแบบสุดๆเลยสำหรับละครนางแค้นนะ
ใช่ค่ะ
ครับ
คะที่ทุกคนเนี่ยต้องเฝ้ารอเลยทุกวันจันทร์อังคารเนี่ยต้องเปิดช่อง
เออ
Workpoint 23
ใช่ค่ะ
รอดูเพราะว่าหลายๆคน
ได้ดู
แล้วก็
แบบ
หรือเปล่าคะ
พากันติดแฮชแท็กด้วย
ใช่ไหม
ว่าอันนี้ใช่ไหม
ใช
ตามล่าให้แม่หาคนฆ่าซินดี้
่ ใช
แล้วก็ติดแฮช่แท็กนางแค้นกันจนแบบว่าโอ้โหขึ้นอันดับห่นึ่งอันดับสองทวิตเตอร์
ค่ะ ใช
คือแบบ
เลย
ครับ
ตอนนี้มาแรงจริงๆสำหรับละครเรื่องนี้
อืม
พี่ปอยรู้สึกยังไงบ้างคะกับกระแสที่แบบคนให้การตอบรับขนาดนี้
เออ พี่ปอยรู้สึกดีใจมากค่ะแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นนิดนึงเพราะว่าเราก็ไม่ได้รับงาน
ใช
ถ่ายละครในเมืองไทยมานาน
่
อืม
ใช่ค่ะ
ใช่ป่ะคะแล้วก็
ครับ
คือ เราก็พยายามเล่นอะให้ดีที่สุดแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะถูกใจ
อือหือ
อืม
คนดูมากน้อยขนาดไหนอะค่ะแต่
ค่ะ
ค่ะ
ว่าด้วยทีมงานแล้วก็ด้วย
อือหือ
พี่ต่ายเองพี่ต่ายณัฐพลที่เป็นผู้จัดนะคะแล้วก็ทางทีมผู้กำกับพี่ต้นต่างๆนานาเนี่ยเขาเก่งมากแล้วก็มืออาชีพมากๆก็
ค่ะ อือหือ มืออาชีพ ค่ะ
อืม
Workpoint ด้วยอย่างเงี้ยค่ะคือคนดู
ค่ะ
Workpoint เยอะด้วยตอนนี้ค่ะก็เลย
อือหือ
ครับ
ทำให้รู้สึกภูมิใจที่แบบไม่เสียดายที่ได้มาเล่นเรื่องนี้ค่ะเรื่อง
อ่าฮะ
อืม
นางแค้นค่ะ
แล้วตอนแรกทำไมถึงตัดสินใจเล่นคะ
นี่ เออ
ก็อ่านบทด้วยค่ะแล้วก็ทราบมาว่าคุณภัคคินัยที่เป็นคนประพันธ์นะคะ
อือหือ
ครับ
ตอนที่เขาประพันธ์เรื่องนี้เนี่ยเห็นเขาบอกว่าเขานึกถึงหน้าปอย
อ่าฮะ
อ๋อเหรอ
ปอยรู้สึกว่าปอยใจร้ายมากเลยถ้าปอยไม่มาเล่น
อืม อ๋
เออเพราะว่าวันนั้น
เหรอ
อ
พี่ต่ายมาพี่ต่ายก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกัน
ใช่ ปอยจะ
เออ
ใช
ใจร้ายไม่ได้ใช่ไหม
่
เนาะจริงค่ะจริงค่ะถ้าเป็นเซนคงต้องรับเลือกอะรับเล่น
คะ เนาะใช่ไหมคะ โอเค
คือบทเนี่ย
<laughs> ใช่ไหม
ให้โอกาสแบบได้เล่นหลายบทบาท
ใช่
ใน
ประมาณห้า
ได้โชว์ความสามารถเยอะมาก
เรื่องมากเลยเออ ทั้งเป็นนางโชว์
ไม่รู้ว่าโชว์ความสามารถหรือว่า
ครับ
เหมือนเล่นละครสี่เรื่องก็พูดพี่ต่ายณัฐพลอยู่ว่าต้องจ่ายค่าตัวเพิ่มนะเพราะว่า
เออเออ
ทำทุกอย่าง
ปอยทั้งเล่นเป็นผี
เป็นผีด้วย
เออ
เล่นเป็น
นางโชว์
นางโชว์
นางโชว์นางเอกแล้วก็นาง
อ่า
อืม
อิจฉา
เออ
ครบเลย
สี่บทเลยอ่ะ
เออ
เออ
ภายในเรื่องเดียวค่ะ
ต้องได้ค่าตัวคูณสี่
รับบทหนัก
คูณสี่ใช่
<laughs>
บทไหนยากสุดในสี่บทนี้
แล้วก็
อืม
ปอยว่าบทที่เป็นนางโชว์ค่ะ
อ๋อทำไมฮะ
อ๋อ
เพราะว่าปอยไม่มีพื้นฐานการเต้นเลยแล้ว
อ้าวเห
อืม
ก็
รอ
ใช่ค่ะปอยจำได้ว่าต้องไปเรียนเต้นเนี่ย คือหนักมากแล้วก็ในบทอะค่ะซินดี้จะต้องเป็นคนที่เต้นเก่งที่สุด
ครับ
เอ้ยแต่วันนั้นพี่ต่ายมาพี่ต่ายชมพี่ปอย
ที่เห็นในบทอะค่ะคืออันที่
ใช
มากแล้วก็โกกิก็ชมนะบอกว่าแบบ
่
อยากให้ทุกคนสาบานต่อหน้าไฟ
คือเก่งมาก <laughs> บอกว่าแบบพี่ปอยเก่งมากบอกว่าทุกคน
คืออย่างนี้ค่ะ
นี่
แบบบอกว่าพี่ปอยแบบมืออาชีพมากในการเต้น
เออแล้วก็ทำได้ดีนะ
คือ
เราก็เลยนึกว่าแบบมีพื้นฐานอยู่แล้วนึกว่าเก่งอะไร
คะ อืม
ไม่มีพื้นฐานเลยค่ะจริงๆแล้วน้องโกกิอะค่ะเป็นคนสอนปอย
อย่างนี้ จริงปะ
อื
เลยค่ะแล้วก็
ม
อ๋อ
ปอยจำได้เลยค่ะว่าแบบปอย แบบยากมากในการเต้นจนแบบโอ๊ยท้อมากจนจำได้ว่าร้องไห้เลยอะค่ะ
อ๋อ โ
เห
เออ
ล
รอ
ร้องไห้เพราะว่ารู้สึกว่าทำไม่ได้
แต่คือเราดูอย่างนี้เหมือนแบบเก่งจริงๆอ่ะเหมือนมืออาชีพจริงๆ
นี่นี่
นี่ไงเลยต้องบอกว่าคนต้องบอกต้อง
เพราะว่าภาพออกมาแบบ
ฉากเปิดเลยเนี่ย
ขอบคุณคนตัดต่อ
อืมอืมตัดซีนที่ดีที่สุด
ใช่
ถูกต้องค่ะ
คืออยู่ในคณะคาบาเล่นี่ต้องเป็นซุปตาของคณะเลย
พอดูแบบนี้ดูแบบ คือต้องเก่งสุดเด่นสุดสวยสุด
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ครับ
ใช่ไหม
คือซินดี้นี่เป็น ตัวเอกเลยไง
ใช่
ซินดี้
เป็นตัว
ค่ะ
นี่คือเหมือนเป็นดาวเด่นของเพลิน
โชว์
อ่าฮะ
พิมานเพลินพิมานคือคา
อ๋อ
ก็เลยมีคนอิจฉาเยอะ
บาเร่ แต่ว่าที่เราถ่ายกันเราถ่ายที่ทิฟฟานี่
ค่ะให้พูดถึงฉากตอนเป็นนางโชว์หน่อยค่ะ
พัทยา
ค่ะ
ว่าไปถ่ายที่ทิฟฟานี่เป็นไงบ้าง
คือ คือพอเราถ่ายที่ทิฟฟานี่อะค่ะทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าทิฟฟานี่เนี่ยเป็น
อลังการ
theater ที่เป็น
ค่ะ
the best ของเมืองไทยคือดีที่สุดแล้วอะค่ะ
ค่ะ อือหือ
ค่ะ
ดังนั้นเรื่องทางเทคนิคหรือว่าทางความใหญ่หรือว่า
ค่ะ
ไฟเนี่ยค่ะ
อือหือ
ทำให้ดูเป็น production ที่แบบเหมือนเมืองนอกเลยอะค่ะ
ค่ะ
อืม
อืม
แล้วมันก็ดึงความเหมือนองค์ลงไหมพอเราแบบไปอยู่ต
ปอย
<laughs>
รงนั้นแล้วชุดอะไรอย่างเงี้ย
มีความองค์ลงค่ะพอไฟส่องมาเนี่ยมันจะต้องเหมือนแบบแปลงร่างทันที
เพราะมัน ใช่เพราะว่ามัน
อืม
สมมติว่าตอนนี้หิวข้าวมากแบบ
เหมือนแบบครบทุกอย่าง
พอไฟแบบ
ปึ๊บไฟมาแน่
เอ
อะไรอย่าง นี้
The show must go on เดินหน้าต่อ
อ
ประมาณนั้น
โอ้โห
คือเราอาจจะไปอยู่ในที่ที่มีแบบพลังงานสำหรับคนที่
ใช่ไหม
active ในเรื่องของการที่เป็น
ค่ะ
performance ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
มันเลยทำให้เราอ่ะเหมือนแบบ
ต้อง
จำลองดึงพลังเขาดึงพลังเขาดึงพลังเราอ่ะ
ดึงพลังตัวเองมา อือหือ
ครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหแล้วออกมาดีมากเลย
แล้วบทอื่นๆล่ะครับอย่างบทผีนี่เป็นยังไงฮะ
<laughs>
ก็ไอ้บทผีเนี่ยจริงๆเราไม่ยากเลยน่าจะง่ายที่สุดเลยค่ะเพราะว่าชอบหลอกผีคนอื่นอยู่
ไม่ยาก
ได้หนังจริง
แล้ว คือเวลาถ้า
ถนัดเลย
คือว่าจะบอกเดี๋ยวลองดูนะคะคือตอนที่เป็นฉากผีเนี่ยตอนที่ต้องทำหน้าหลอกผีอะ
อ่า
ปอยทำหน้าได้น่ากลัวมาก
จริงปะเนี่ย
เหรอ
อ๋อ
ใช่
ไหนลองทำตรงนี้ให้ดูสักหน่อยหนึ่ง
<laughs> คือน่ากลัวเอาเป็นว่าแบบพอเวลามันมีเอฟเฟกต์ใช่ไหมคะ
อ่า
ปอยแบบเหมือนเฮ้ยโคตรมีความสุขเลยอะแล้ว
เออ
ได้ปลดปล่อย
ได้ปลดปล่อยแล้วปกติเนี่ยคนอื่นที่แต่งเอฟเฟกต์กลับบ้านเขาจะต้องล้างหน้าก่อนใช่ไหมคะปอยไม่ล้าง
ค่ะ นี่ไม่ล้าง
เอาไปหลอกต่อ
ขึ้นทางด่วนขึ้นทางด่วนทำไง
เอาไปหลอกต่อขึ้นทางด่วน
คนเก็บตังค์
ประจำประจำค่ะขึ้นทางด่วนก็จะแบบรีบโผล่หน้าไปให้เขาดูนิดนึง
เออ คือฉากสุดท้ายนะตอนนี้เองเนี่ยซินดี้คือจบฉากมนุษย์แล้วถูกไหมคะอาฉาก
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ของคนที่ทั่วไปแล้วก็เริ่มต้นของฉากผี
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เราจะได้เห็นอะไรต่อจากนี้ไปบ้างคะน้องพลอยคะ
ก็หลังจากนี้นะคะ
ความน่ากลัวของซินดี้เวอร์ชันผี
หลังจากนี้เนี่ย คือซินดี้เนี่ยจะตามล้างแค้นทุกคนที่เคยทำร้ายซินดี้
เออ ค่ะ
ค่ะ
ครับ
แต่วิธีการล้างแค้นของซินดี้เนี่ย เป็นอะไรที่แบบว่าเหมือนนางคิดการบ้านมาอย่างดี
เนาะ
อืม
มีการวางแผน
คือ คือใครทำอะไรเรากลับมายังไงเราล้างแค้นกลับแบบนั้นแต่ในแบบ
อืม นางแค้นจริง
ศิลปกรรมอะค่ะ
ๆฮะ
ศิลป
เพราะว่าเป็นนางโชว์
แบบศิลป์ ใช
มีอะไรที่ซับ
จิต
่
ซ้อน
ใต้สำนึกยังมีนางโชว์อยู่
มีอะไรที่ซับซ้อนมีอะไรที่มี meaning แล้วก็
อ่า
ค่ะ
โหดมากแล้วก็
เหรอ
อืม
คือสนุกอะสนุกมากๆเลย
เหรอ
อืม
ค่ะ
ค่ะอืม
อืมก็ขนาดตอนจบยังแบบว่าตายแบบนางโชว์จริงๆอ่ะคือตายสีแดงชุดสีแดงโอ้
เนาะ
อืม
แล้ววันนี้ที่เราได้พูดคุยกับพี่ต่ายแล้วก็ทีมนักแสดงคนอื่นๆเขาก็ชมพี่ปอยไม่ใช่แค่ตอนเต้นตอนโชว์แต่ว่าตอน
โห
หรอ
แบบดราม่าตอนบทที่แบบเป็นซีนอารมณ์บอกว่า
ค่ะ
ได้แบบได้อารมณ์มากๆตอนร้องไห้หรือว่าตอนแบบมีบทอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือร้องไห้ทุกวันเลยอะค่ะ
จริงปะ
อืม
บางวันก็แบบคือเล่นเรื่องนี้ค่ะคือร้องไห้หัวเราะร้องไห้หัวเราะทั้งวันอย่างเงี้ย
ดูเหนื่อยอะเล่นเรื่องเนี้ย
เนาะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ แล้ว
อารมณ์เปลี่ยนมาก
เป็นผีไปอีก
คือปอยจำได้เลยค่ะว่า2 อาทิตย์แรกที่ปอยเล่นเรื่องนี้ค่ะปอยนอนไม่หลับเลยประมาณ
อือหือ
อ๋อ
2 อาทิตย์
อืม
แล้วตอนนั้นเนี่ยเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมจน
อืม
อืม
กระทั่งพอได้ไปคุยกับครูสอน acting เขาบอกว่าเราอ่ะเหมือนจำลองจิตใต้สำนึกของซินดี้
ค่ะ อ๋
ครับ
ที่เป็นคนคิดเยอะคิดมากเนี้ยค่ะ
อ ค่ะ
เอ้ยจริงด้วยแล้วเราไม่รู้วิธีการเอา character ออก
ออก
ไปจาก
อ๋อ
อืม
เราก็เลยต้อง
เราอิน
พยายามมองก่อนนอนดูสวนดอกไม้ มัน
อ๋อ
อ๋อคือให้แบบผ่
เป็นดูใน YouTube ให้มันให้ใช้ให้มันผ่อนคลายแล้วพยายาม
อนคลายให้มันลืมเรื่องนั้น
แล้วก็พยายามนั่งสมาธินิดนึงค่ะ
ต้องไปวิ่งเล่นไว้ทุ่งลาเวนเดอร์บ้าง
อืม
ไม่
อย่าเอามาแบบว่าอินมากเออ
แล้วก็นั่งสมาธิค่ะ 10-15
อ่า
เออ
นาทีก่อนนอนค่ะ
โอ้โห
ก็ช่วยได้ค่ะ
อืม
แล้วอย่างนี้พูดถึงคิวถ่ายทำบ้างดีกว่าเพราะว่า
อืม
ครับ
ค่อนข้างยากเพราะว่าพี่ปอยก็ทำงานที่ต่างประเทศด้วยที่ฮ่องกงแล้วต้องเดินทางไปมาแล้วเราเคลียร์คิวยังไงอะคะ
ใช่ค่ะ
บินกี่รอบแล้วเนี่ย
คือ เรื่องคิวอะค่ะเรามีอยู่แล้วค่ะก็คือเราถ่ายละครกันวันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์4
ครับ
วัน
ค่ะ
อ่า
ส่วนที่จะไปฮ่องกงก็คือวันพุธเอ้ยวันจันทร์อังคารพุธแต่ว่าฮ่องกงเนี่ยเราไม่ได้ไปทุกอาทิตย์ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าจะมีสลับไปเรียนหนังสือที่เชียงใหม่เนี่ยทุกอาทิตย์เลย
ทำไมต้องไปเรียนที่เชียงใหม่
โอ้
คือปอยเรียนปริญญาตรีอยู่ค่ะปอยเรียน
เห็นบอกว่าเรียนเทคนิคการแพทย์ใช่ไหมคะ
อ๋อ
คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเกี่ยวกับเรื่องการวิจัยอย่างเงี้ยค่ะ
วิทยาศาสตร์อ๋อ อ๋อเกี่ยวกับวิจัยใช่ใช่
ไปเรียนที่เชียงใหม
ใช่
จำได้เห็นบอก
่
เรียนการ
ว่าเรียนเก่งด้วยนะ
วิจัยขอบคุณค่ะ
เรียนเก่งด้วยวันก่อนอ่าน
คือ
ก็นี่แหละต้องไป
ข่าว
เรียนแบบหนัก
คือยอมรับมากเพราะว่างานก็ยุ่งอยู่แล้วคือแค่ในเมืองไทยก็ยุ่งแล้วไปทำงานต่างประเทศด้วยแล้วก็เรียนไม่เรียนในกรุงเทพที่บ้านอยู่ไปเรียนที่เชียงใหม่
อ่า ครับ โน่น
เพราะ
อีก
แล้วทำได้ดี
ว่าใช่
ไกลอีก
ด้วยค่ะน้องแนน
พอดีว่าคณะที่ไปเรียนที่เชียงใหม่อะค่ะก็คือศาสตราจารย์จิรเดชมโนสร้อยกับศาสตราจารย์อรัญญามโนสร้อยเป็นอาจารย์ภาคคณะเภสัชของมช
ใช่ อ๋อ คือเหมือนมีชื่อที่นั่นเรา
อืมอืม
ใช่แล้วก็ท่านใช่ค่ะแล้วก็ท่านก็เป็นมีชื่อดังมากคือ
ก็เลยอยากไปเรียนที่นั่น
เภสัช
อืม
เมืองไทย 90%ต้องรู้จัก
เกี่ยวกับการ
ค่ะ
ท่านเกี่ยวกับ
วิจัยใช่ไหมคะ
อืม
สมุนไพรแล้วก็ใช้
อ่
ค่ะ
ทางกระบวนการวิทยาศาสตร์แบบอะไรพวกนี้อาจารย์จะ
า โอ้โ
อือหือ
เก่งมากเงี้ยค่ะปอยเลยต้อง
ห เชี่ยวชาญด้านนี้
ไปเรียนกับท่านค่ะ
โอ้โห
อ๋อ
แล้วก็ขณะที่ว่าอยู่ในกองอะค่ะก็จะมีบทละครแล้วก็เคมี
ครับ
อ๋อ
แล้วไม่เหนื่อยเหรออย่างเงี้ยแบบโอ้โหทั้งไปต่างประเทศ
เนี่ยเพื่อนๆจะรู้
นั่น
ทั้งไป
เหนื่อยไหม
ดิ
เรียน
เหนื่อยค่ะแต่ว่ามันเป็นต้องทำรับผิดชอบเพราะว่า
เออ ครับ
ไม่รับผิดชอบก็ไม่ได้คือมีเกรดเคยตกไปด้วยค่ะ
อืม
อ
เทอมที่แล้วอะค่ะ
อ๋อ
ืม
เพราะว่า <clears throat> ส่งการบ้านไม่ทันแล้วอาจารย์ก็ให้ deadline อาจารย์ก็
อืม
ไม่เป็นอาจารย์คือด้วยความที่เขาเป็นผู้ใหญ่อะนะคะ
<laughs>
ไม่มีคำว่าสิทธิพิเศษอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อ๋อแล้วมีเป้า
ใช่
เรา
หมายอะไรต่อไปไหมคะที่ไปเรียนด้านนี้เนี่ยค่ะ
คือปอยเป็นคนที่มี passion มากในเรื่องของการเรื่องของสุขภาพแล้วก็ความงามทั้งหมดแล้วก็เป็นคนมีความสุขมากๆในการที่แบบทำอะไรก็
อือฮึ อ๋อ อืม
นี่ไงเพราะว่าเขาชอบ
ได้ที่จะ
รู้ลึกรู้
ไง
fulfill
จริงใช่ไหมคะเราก็จะได้รู้
คือด้วยเพศสภาพของปอยอะค่ะมันจะต้อง คือทำยังไงก็ได้ที่ให้เราเป็นสิ่งที่ใจเราเป็นคือผู้หญิงแต่เป็นแบบธรรมชาติ
อือหือ อือหือ
ครับ
แล้วสิ่งเหล่านี้มันจะต้องใช้เทคนิคทางวิทยาศาสตร์นิดนึงด้วยแล้วก็
อ๋อ
นี่ไงเพราะว่าเขาชอบเขารักเขาก็เลยทุ่มเทแบบว่าทุกอย่างใช่ไหม
ใช้ทาง รักรักมากค่ะรักตั้งแต่เด็กๆคือ
อืม
ค่ะ
เวลามีใครถามเรื่องความสวยความงามเนี่ยค่ะ
อือหือ ชอบ
คือปอจะพูดยาวถึงขนาดว่าเดี๋ยวไปกิน MK เดี๋ยวไปเลี้ยงไปกินข้าวเลยเดี๋ยวไปเลี้ยงอย่าพูด
<laughs> อยากพูดต่อใช่ไหม
ต้องใช้เวลา
ต่อแบบไม่ต้องจ่ายตังค์ก็ได้ค่ะ
อือหือก็เลย
อืม
คือเราชอบค่ะชอบมาก
เป็นสิ่งที่เรารักอ๋อเมื่อกี้เขาบอกว่าเกรดตกแต่ว่าที่ว่าเรียนเก่งมากเกรดตกนี่เท่าไหร่คะ
เราออกมาจากข้างใน เรียนเก่ง
คือ <laughs> ไอ้นี่ตกจริงๆ คือ
อ๋อตกจริง
เทอมแรกก็ไปได้โอเคที่มีข่าวว่าได้ 4.00 ใช่ป่ะคะ
สี่ศูนย์อืม
ๆโอ้
เทอมสองเท่าไหร่รู้ป่ะคะ
เท่าไหร่อะ
2.06
อ๋อก็เลย
อ๋อ
อ๋อ
แบบว่า
แล้ว
หายไปครึ่งหนึ่
ต้องแบบ active
ใช่แ
ง
ตัวเอง
ล้วเทอมสามได้กลับมา 3.86
อืมขนาด
โอ้โห
เพราะว่าที่ไปนี่แหละ
ทำงานด้วย
แสดงว่าชอบ
ค่ะจันทร์ถึงพุธค่ะ
อ่าอ่า
อืมแสดงว่าเกิดจากการเรียนรู้แล้วก็ปรับปรุงให้ตัวเอง
ค่ะ
คือ
ครับ
ใช่
แล้วก็ถึงพัฒนาขึ้นมา
ใช่ค่ะคือเพื่อนนักศึกษาที่เรียนกับเราอ่ะก็เป็นแบบนักศึกษาพยาบาลน
ค่ะ
อืม
ักศึกษาวิศวะอะค่ะทุกคนนะเขาเก่งมากอยู่แล้วแล้ว
อืม เราก็เลยต้อง
อ่า
เราตามเราเลยต้อง active
active ตัวเองด้วย
แล้วยิ่งงานเยอะด้วยก็ต้องแบ่งเวลาอะไร
ใช่ค่ะ
ใช่
อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ยิ่งตอนนี้ค่ะเข้าปี3เนี่ยวิชาจะลึกขึ้นนะคะจากเมื่อก่อนเราเรียนแค่
อ๋อ
introduction เคมีฟิสิกส์
อือ
ค่ะ
ชีวะ
หือ
ตอนนี้เราต้องเรียนถึงแบบว่า อย่างเช่นชีวะโมเลกุลอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อ๋อ
เรียน เหมือนเขาเรียกว่า biochemistry อย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยต้องแบบขยันขึ้นอีก
โอ้โห
มากกว่าเดิม
เออ
อือฮะ
หลายเท่าค่ะทำการบ้าน
อ่า กลับมาที่ละครนางแค้นเห็นบอกว่าหลังจากที่
ค่ะ ค่ะ
on air ไปเนี่ยโอ้โหเป็นกระแสติดแฮชแท็กอะไรต่างๆเยอะไปหมดเลยเกี่ยวกับนางแค้น แล้วก็ล่าสุด
ค่ะ
ตามหาอะไรนะคนฆ่า
ตา
ตามหา
ซินดี้
มหาคนฆ่า
ตามล่าให้แม่หาคนฆ่าซินดี้เขาจะมีแฮชแท็กนี้เลยนะ
ก็คือน้องน้องพอลลี่ใช่ไหมคะที่ต้องเป็นชื่อตั้งโอที่ต้องเป็นคนตามล่าให้
เพราะว่าเพราะว่าในเรื่องตอนนี้พี่ปอยตายแล้ว
ไม่ใช่ค่ะคนตามล่าคือ
อ่
ใช่ค่ะ
อื
า
คือหมวดบุรินทร์
ม
อ๋อนั่นก็คือพี่ต่าย
คือพี่ต่ายใช่ค่ะจะต้องตามหาว่าใครเป็นฆาตกรค่ะ
ค่ะ อืม
ตำรวจ
อ่า
คือปอก็งงเหมือนกันว่าในเรื่องเนี่ยซินดี้ก็ไม่ยอมบอกว่าใครฆ่าสักที
<laughs>
บอกว่าคุณต้องหาให้เจอนะคุณต้องหาให้เจอตลอด
เออ
เออ
เวลาแต่ก็ไม่ถูก
อันนี้สนุกนะเพราะคนดูจะได้
อ๋อ
ใช่ติดต
แบบ
สืบสว
าม
เดา
นเจาะลึก
ก็ตอนนี้เขาก็เลยตั้งแฮชแท็กกันขึ้นมาเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยตามล่าจริงๆตามล่าให้แม
สืบไปด้วย อืม
อ่
่
ตามล่าให้แม่
า
แม่เขามาไงเรื่องนี้
ค่ะ
แม่คือแม่ไงนึกว่าแม่คือแม่มาแสดงแล้ว
อ่ะ ใช่แม่คือแม่
คือตอนนี้ค่ะ
แล้วสรุปใครฆ่าคะคือทุกคนแบบสงสัยมาก
พอจะตอบเป็น The Masked Singer ไหมคะแบบหน้ากากอะไรยังดีไหมคะ
นี่
เออเอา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 น่าสนุกน่าสนุก
เอาเอาสมกับเป็นช่องเวิร์กพอยต์จริงๆเลย
นี่ถ้าเฉลยเดี๋ยวจะไม่สนุกไง
หน้ากากมังคุด
เออ
อะไรนะคะ
หน้ากากมังคุด
หน้ากากมังคุดค่ะ
หน้ากากมังคุด
เราก็ต้องไปเดากันเองกันต่อไป
ตายละ หน้ากากมังคุด
เออ
คือใครอะหน้ากากมังคุดเราก็ต้องมา
ใครอ่ะ
เอาเป็นว่าแบบคือมันเป็นอะไรที่แบบซับซ้อนมากๆคือ
คิด มันสนุกตรงเนี้ยแหละ
คือมาสนุกตรงนี้แหละค่ะแล้วมันจะมีเหตุผลด้วยมันไม่ใช่แค่พลิกว่าอุ้ยคนนี้เป็นคนฆ่าแต่ทุกอย่างอ่ะมันมีที่มาที่ไปแล้วว่ามัน
ค่ะ อือหือ
อืม
จะมีให้ทุกคนเวลาดูละครนะคะให้สังเกตทุกฉากเลยนะคะเพราะว่ามันจะมีทราย
อืม อ
มี
ืม
ค่ะ
สัญลักษณ์เลยว่าคนนี้
อืม
คือคนฆาตกร
คุณมี
อ่
อ๋อ
พิรุธออกมา
คุณจะมีพิรุธออกมาค่ะ
า
เออ
คือเวลาดูเราดูแต่ความสวยพี่ปอยไงเราไม่ได้สังเกตอย่างอื่นเรารู้สึกว่า
เพลินดูเพลิน
ดูแต่อายไลเนอร์
เราดูเราเพลิน
ดูเพลิน
ดูแต่อายไลเนอร์ของซินดี้ใช่ไหม
คือดู
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็ต้องเอาใจช่วยผู้หมวด
เราเพลินมาก เออแล้วหลังจากนี้ผี
นะคะพี่ต่าย
แบบนี้แบบเผลอเผลอไปสลับช่องไม่ได้นะต้องดูตลอดเลยนะ
ซินดี้
ค่ะ
ใช่
ใช่
ไม่งั้นเดี๋ยวพลาด
แล้วปอยอ่ะก็ตอนแรกคือนอนหลับแล้วใช่ไหมคะพอกลับ
อืม
อืม
มาดูเนี่ยช่วงที่ซินดี้โดนทำร้ายอ่ะนอนไม่หลับอีกแล้ว
อืม นะ
เพราะว่ามันเวลาเราดูแล้วเราเกรงเราเครียดตลอดเวลา
เออนี่แนนเลยอยากรู้ว่าหลังจากนี้ผีซินดี้จะลายขึ้นอีกไหมมีอะไรที่
ค่ะ
ร้ายขึ้นค่ะ
แบบว่า ลายขึ้นอีกเหรอเพราะความแค้นใช่ไหม
ร้ายขึ้น ร้ายขึ้นเพราะความแค้นค่ะ
อืม
คือ
นาง
อืม
ซินดี้เนี่ยเขาก็ฉลาดผีซินดี้เขามีเทคนิคทำยังไงให้เขาแบบมีพลังกว่า
แค้น อืม อ
โอ
เดิม
อ๋อ
้สมกับเป็นนางแค้นจริง
ื มก็เลยต้อง เออต้องติดตาม
คือ คือประมาณนั้นเลยค่ะ
ครับ แล้วบรรยากาศอ่ะพูดถึงเรื่องของบรรยากาศในกองถ่ายหน่อย
อืม การถ่ายทำ
เป็นยังไงบ้างเอาผู้จัดก่อน
เมาเมาเมา
โอเค
คุณต่าย
พี่ตา
พี่ต่ายเหรอพี่ต่ายชอบจือปากตลอดเวลา
เออ ยังไงนะ
ตาปือจือปาก
ตาปลือจือปาก
ปอยนะเวลาเล่นกับพี่ต่ายอย่างเงี้ยกำลังจะเข้าได้เข้าเข็ม
เซ็กซี่สู้ซินดี้ได้ไหม
จือปากทำไม แล้วเขาก็จะหัวเราะ
คือพี่ต่ายจะทำหน้าเซ็กซี่ทำไม
เก๊กทำไม เก๊กทำไมแล้วพี่ต่ายเนี่ยเขาจะชอบแบบบางทีเขาไม่ตัดเล็บอย่างงี้ใช่ป่ะคะมือต้องจับมือปอยอย่างเงี้ย
อ่า
ยี่มือสกปรกมาบอกอย่างเงี้ยก็แกล้งเขาจริงแล้วไม่อะไรหรอก
อ่าอ่า
เขาก็จะแบบ ตลอด10 ครั้งก็เป็นอย่างเงี้ย10 ครั้งเขาจะแบบกังวลเรื่องว่ามือกับเล็บตัว
กังวลกับเล็บตัวเอง
เพราะว่ายิ่งโดนเราแซวด้วยใช่ป่ะเขาก็เลยยิ่งแบบว่า
เอง เพราะว่าเขาทำงานหนักไงคะเขาไม่มีเวลามันก็จะแกล้ง
อ๋อ
ใครที่ยิ่งแบบแกล้งสำเร็จมันก็จะแกล้งเรื่อยๆค่ะ
แล้ว
เออ
เออ
มีใครที่แบบแกล้งสนุกอีก
เจนนี่ปาหนัน
ทำไมอะคะยังไงยังไง
อืม
คือเจนนี่เขาเป็นคนที่แบบตลกมากใช่ไหมคะแล้วก็เวลาอยู่ในกองเนี่ยเขาจะแบบคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อ
ปอยก็จะลากเขาไปกินข้าว
โอ
อืม
ปอยจะลากเขาอะไรที่แบบมีอาหารอร่อยอร่อยแถว
้ ค่ะ
ค่ะ
กองถ่ายก็จะลากเขาไปกินตลอดเวลา
อืม
น้องมิกก็น่ารักมากๆน้องมิกเนี่ยเป็นคน
อืม
อืม
ที่สอนปอยเต้นเลยนะคะ
โอ้โห ดู
อืม
คือเขาเป็นคนที่มี
ท่วงท่าเธอเต้นเก่งอยู่แล้วนะคะ
คือน้องเป็นเด็ก
ก็คือโกกิใช่ไหมคะอืม
ใช่ค่ะคือโกกินะคะเป็นเด็กนาฏศิลป์นะคะเขาเป็น
เออใช่
อืม
คนที่
วันนั้นเขาบอก
ใช่เขาเต้นเก่งเขาเลยต้องสอนปอยค่ะ
อ
อืม
ื
แล้วใครอีกนะเยอะแยะกองถ่ายทีมงานพี่ต้นชานนท์นี่ก็โดนแกล้งตลอดเวลา
มค่ะ
อ๋อ
ผู้กำกับอะค่ะ
<laughs>
แล้วป้าเดย์ล่ะคะเป็นไงบ้าง
ค่ะ
ป้าเดย์ก็โดนแกล้งตลอดเวลาเหมือนกันค่ะ
อืม
แต่ว่าก็ส่วนใหญ่ก็บอยจะไม่ค่อยได้แกล้งเขาส่วนใหญ่จะเป็นทีมงานคนอื่นแกล้งป้า
เออ
เอ
<laughs> หรอ
เดย์
าสรุปนี่คือแกล้งกันหมดเลย
ครับ
คือมันต้องเป็นอย่างนี้แหละค่ะมิฉะนั้นเดี๋ยวเราไม่มีอะไรสนุก
เออ
โอ
เออเพราะว่าห้นังก็เครียดอยู่นะ
กลัวเหงากลัวเหงา
ค่ะ
บรรยากาศของหนังโท่นของหนังเนี่ยหนัก
ใช คือปอยไม่ขออะไรมากไปกองถ่ายปอยขอมะม่วงกะปิทุกวัน
อืม
โอ้
นี่คือเป็นสิ่งที่ปอยเขี
ใครเครียด
ยนในสัญญาเล่นๆเลยสัญญาใจ
ต้องเซ็น
ว่า
ถ้าไม่มี
พี่วีคะพี่แมวคะพี่ต่ายคะปอยเล่นเรื่องนี้ปอยอยากเล่นเลยนะคะแต่ขอมะม่วงกะปิทุกวันต้องเปรี้ยวด้วยค่ะ
ขอ เป็นสิ่งที่คลายเครียดอย่างหนึ่ง
มันเป็นสิ่งที่แบบพอเรารู้ว่ามะม่วงกะปิอยู่ตรงหน้าเนี่ยเราจะแบบ
เออ
เราจะเต็มที่มากๆแล้วค่ะเราจะหยุดไม่ได้
เราจะหยุดไม่ได้
นี่เล่น
ค่ะ
เออ
เรื่องนี้ไม่ได้ต้องการเลยเลยนะ
เลี้ยงง่ายนะมะม่วง
นี่มาห้อง
เลี้ยง
กะปิ
ข่าวบันเทิงนี่เตรียมไว้ให้น้องปอยไว้
ง่ายค่ะ
เออ
หรือเปล่า
ขอบพระคุณค่ะอยู่ไหนคะ ได้เลยค่ะ
เออ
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 แล้วเราอยากรู้บ้างว่าทำงานก็เยอะเรียนก็หนักแบบนี้เนี่ยมีเวลาดูแลตัวเองบ้างไหม
นะคะ
ดูแลตัวเองเยอะอยู่แล้วค่ะคือหลายๆอย่างก็ต้องดูแลตัวเองตั้งแต่แบบ ข้างนอกมาข้างในข้างในมาข้างนอกอยู่ตลอดเวลาคือ
ครับ ข้างในนี่หัวใจป่ะฮะ
อืม
นี
ไม่ใช่ค่ะข้างใน่คือแบบ positive energy อันนี้สำคัญ
อ๋อ
อ๋อ
มากๆคือ
ค่ะ
คิดบวก
จะต้องพยายามคิดบวกพยายามแบบ
จริง
เออ
ว่าอะไรยิ่งเมื่อวานนะคะมือถือตก
อ่า
มัน100 ครั้งไม่แตกนะคะเมื่อวานตกแล้วก็แตกเลย
ค่ะ โอ
เออ
แล้วพอ้ตกแตกปุ๊บเนี่ยก็เพื่อนที่มาด้วยกันนะคะโดนตำรวจล็อกล้อเพราะว่าลงไป5
อ๋อ
นาที
อืม
ปรากฏว่าทุกอย่างมันดูแบบเหตุการณ์
อ๋อ อืม
ดูแย่ไปหมด
มันแย่ไปหมด
ค่ะ
อืม
แต่ทันทีทันใดค่ะเรารู้สึกอุ๊ยเหตุการณ์เนี้ยมันเป็นไม่มีเหตุบังเอิญหรอกมันเลยรู้สึกยิ้มขึ้นมา
อืม
อืม
ครับ
แล้วก็สถานการณ์ก็เลยเปลี่ยนทุกคนรอบข้างเราก็
อืม
happy ไปด้วยค่ะ
ก็คิดสมัยว่าเราได้ซื้อมือถือใหม่
คือปอยเชื่อว่าทุกเหตุการณ์มันจะนำพาเราให้ไปอยู่ในจุดที่ดีขึ้นเสมอ
อืม
เออ
ประมาณนี้
ดีค่ะดีค่ะการ
เออ
ค่ะ
คิดบวกมันก็จะนำสิ่งดีๆเข้ามาด้วยถ้า
อืม
ใช่
เออ
เราคิด
ค่ะ
ค่ะ
ดีถูกไหมคะจริงค่ะจิ๊บ
ใช่ค่ะ
นี่
ก็คิดดีค่ะ
ดูทั้ง ดูแลทั้งสภาพร่างกายทั้งสภาพจิตใจ
ความคิดเราอยากรู้ว่าหัวใจหัวใจ
สภาพร่างกายต้องดูแลสิคะอายุมากแล้ว
แล้ว
หัวใจหลายๆ
เอาเฉพาะ
หัวใจอ่ะ
คนอยาก
เน้นไปที่หัวใจ
ไหนนะคะ
รู้
หน่อยสิคะน้องปอย
ขอดูสคริปต์ก่อน
ความรัก
คะ
ขอดูสคริปต์นิดนึงอ๋อข้อ
ความรัก
มีไม่ได้พูดเอง
7 ข้อ7 โอเค
เอาเฉพาะหัวใจความรักเลยเน้นไปตรงนี้หน่อยสิคะ
เออ
ความรักล่ะคะ ก็ดูแลหัวใจค่ะ
ครับ
คือจะพยายามไม่ให้ตัวเองเนี่ย เจอคนที่ไม่คู่ควร
เอ้ย
เออเราต้องเลือกคนที่คู่ควรจริงๆ
มีคนคลิกหรือยังมีคนแบบว่า spark ปิ๊งปิ๊งหรือยัง
เออเออมีคนที่คู่ควรหรือยังคะ
ก็ เออ
ไอ้นี่คิดนานนะ
เกือบเกือบคู่ควรแต่ไม่รู้คู่ควรหรือยังไม่รู้เหมือนกันคือเห็นอยู่ค่ะแต่ว่า
แสดงว่ามีคนแบบที่คุยคุยอยู่
อืม
ไม่มีคนไม่ได้มีคนดูค่ะแต่ว่าเราเห็นอยู่ข้างถนนนี่แหละค่ะว่าคู่ควร
ดูดูอยู่
ข้างถนนเลยเหรอ
เอ๊ะตอบแบบคลุมเครือ
ใครเนี่ยเออ นี่
ประมาณนี้
ไม่ได้อยู่ในละครแล้วนะคะไม่ต้องทำให้เราลึกลับหรือว่าอยากติดตาม
เอาละคะ มาลืม in character อยู่
อ่ะอิน
ผมเชื่อว่าน้องปอยเนี่ยต้องมีคนแบบเข้ามา
นิดนึง
เยอะแน่นอนทั้งเมืองนอกทั้งเมืองไทยอย่างเงี้ย
จีบเยอะแน่นอน แล้วเราจะแล้วเราจะแบบ
คุณเชื่อว่า
เชื่อว่า
ปอยก็เชื่ออย่างนั้น
แล้วเราจะกรองเขายังไงที่บอกว่า
อืมคนที่คู่ควรเรา
คนที่ คนที่ไม่คู่ควรเราก็ไม่อยากเจอ
ไม่ยากเลยค่ะคือในอายุขนาดปอยนะคะปอยอ่ะมีเงื่อนไขอยู่แล้วในใจเลยว่าจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้
อืม
ค่ะ
แบบนี้อะค่ะ
อือหือ
อืม
แต่ว่าเงื่อนไขพวกนี้ไม่ใช่เงื่อนไขที่แบบในตอนเด็กๆที่ว่าต้องหล่อขาวสูง
อื
อืม
ไม่ใช่ละตอน
ม
อืม
นี้มันเป็นใหม่แล้วมันเป็นแบบ นี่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 ซึ่ง
อ่าฮะ
นี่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 
มันจะดีขึ้นกว่าเดิม
อะไรล่ะ
อย่างเช่นอย่างเช่นอย่างเช่น
เข้าใจ
อ่ะอย่างเช่น
อ่ายก
อย่างเช่น
อย่างเช่น
ตัวอย่าง
ต้องใจเย็น
อ่
อืม
จะต้องเห็นถูกเป็นถูกเห็นผิดเป็นผิด
า อื
อ๋อ
คือบางคนถ้าเห็นผิดเป็นถูกเนี่ยอย่างเช่นไปโกงคนแล้วบอกว่าเอ้ยมันก็ถูกนะ
ม เออเราไม่
ครับ
ค่ะใช่เราไม่โอเคเราต้องการคนเห็นถูกเป็นถูกเห็นผิดเป็นผิดแล้วก็ใจเย็นแล้ว
โอเค อืม
เป็น
ก็ฉลาด
อืม
คนดีรักเราว่างั้นอืม
คนดีรักเราคนต้อง support ความฝันของเราด้วยค่ะ
อ่า
มันเริ่มมีรายละเอียดลงไปถูกไหมคะอืมจริง
เห็นไหมมันไม่เหมือนเดิมมัน
ใช่เพราะ
จริง
detail
เราโตขึ้นเรา
ใช่
สุขุมนุ่มลึกใจดีแล้วก็เป็นคนดีประมาณนั้นเลยลองฟัง่ดู
ก็ต้อง อืม ใช
รายละเอียดเยอะ
จริงเหรอ
เออ
คือคำว่าเป็นคนดีอะมัน
มันกว้าง
ไม่ใช่
มัน
ไป
หมายความว่าแค่แบบไปปล่อยปลาแล้วบอกเป็น
กว้าง
เออใช่
คนดีอย่างเงี้
อ่า
เออ
ใช่
ใช่
ยอย่างที่ปอบอกแค่พูดว่าเห็นถูกเป็นถูกเห็นผิดเป็นผิด
เออ
อืม
อืม
ครับ
ได้เนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วอะค่ะแต่ว่า
อ่
ค่ะ
สำคัญคือจะต้อง
า
support ความฝันของปอยแล้วปอยก็ต้อง support ความฝันของเขา
เออก็เคยอยู่ข้างๆเป็นกำลังใจให้กันละกันเนอะเพราะ
ใช่
อืม
เราก็ทำงานมาเหนื่อยๆแล้วก็ต้องการคนที่มาดูแลเราบ้างเนาะ
อืม คนดีของคนนี้อาจจะไม่ตรงกับคนดีในสเปคหรือว่าในสิ่งที่เราต้องการก็ได้บางทีมัน
อืม
ค่ะ
อาจจะไม่คลิกกันก็ได้ถูกไหมคะ
ใช่
ถูกต้องค่ะคือ
อืมค่ะ
ใช่ค่ะโอ้โห
ถูกต้องค่ะ
อ่า
เดี๋ยวรอดูแล้วกันรอดู
วันนี้เราก็ใช่เราดูว่าจะเป็นใคร
รอเลยเหรอคะกดดัน รอดูนางแค้นดีกว่าค่ะทุกวันจันทร์อังคาร
เออ
อะนี่ไง
นะคะ
ได้เลยได้เลย
ให้ฝากเลยดีกว่าค่ะเพราะตอนนี้เวลาเราก็ใกล้หมดแล้วด้วย
ได้เวลาใกล้หมดแล้วนะคะปอยขอฝากละครนางแค้นนะคะทางช่อง Workpoint หรือว่าช่อง 23 นะคะ
ค่ะ
ทุกวันจันทร์อังคารเวลา 3 ทุ่มตรงค่ะ
อือหือ
อ๋อกล้องนู้นโอเค sorry
ใช่ค่ะ
นี่
เราตัวเองได้ดูบ้างไหมคะ
ไปดูทุกวันค่ะ
ใช่ไหม
บางวันถ้าไม่ได้ดูก็จะคือทุกวันนี้เวลาดูถ้าดูทางทีวีเนี่ยก็จะมี iPad อันนึงดูคอมเมนต์
อ่า
อ่
แล้ว
อ๋อ
ถ้าวันไหนไม่ได้ดูทีวีดูคอมเมนต์ก็มีความสุข
า
เออ
เอ
ค่ะ
ขอบคุณเสียงตอบ
เออ
อ
รับหน่อยสิคะน้องปอยค่ะ
ป
ค่ะ
อยขอบคุณมากๆเลยทุกๆคอมเมนต์ทั้งที่ติหรือว่าชมปอยอะค่ะ
อืม
ครับ
ล้วนที่จะแบบทำให้ปอยพัฒนานะคะในทางด้านการแสดงหรือในสายอาชีพวงการบันเทิงได้
ค่ะ อืม
มากๆก็ติชมเยอะๆเยอะๆเลยค่ะบางทีไม่ต้องชมเยอะก็ได้ติยิ่งดีค่ะจะได้ไปพัฒนาฝีมือตัวเองค่ะเพราะว่า
ค่ะ
ต้องขอโทษด้วยถ้าสมมติว่าปอยอะเล่นยังไม่ดีพอค่ะปอยจะตั้งใจให้ดีกว่านี้
อืม
โอ้ยแต่กระแส
ค่ะ
อืม
ที่ได้มาเป็นแรงผลักดันทำให้เราสู้ต่อแล้วก็
ใช่
สู้ต่อ
ทำสิ่งที่ดีขึ้นต่อแต่เชื่อว่าน่าจะ
ใช่ใช่ค่ะ
ลูกสาวก็แบบว่าตามดูตลอดใช่ไหมลูกสาวคุณ
เป็นกำลังใจดีมากเลย ใช่
ลูกสาว
แม่แม่
เมื่อเช้า เมื่อวันก่อนมาที่เวิร์กพอยเจอเด็กผู้หญิงนะคะอายุประมาณ6
ค่ะ
ขวบเขาก็เจอปอยเขาบอกเลยว่า พี่ซินดี้เอาเลือดมาให้ฉันกินสิ
อ๋อ อินมากอินมาก
นึกดูว่า
เด็ก
ลูก
กระแสแรงขนาดไหนเด็กน้อยยังบอกเลยอ่ะส
เราแบบน่ารักมาก
อ๋อ
รุปใครคะซินดี้
หน้ากากมังคุด
อ่ะ
หน้ากากมังคุดก็ยังคงยืนยันคำเดิม
เขาก็ยังยืนยัน คำเดิมโอเคค่ะ
ต้องไปช่วยกันกระชากหน้ากากมังคุด
เปล่าค่ะคือด้านหลังเขากำลังจะฆ่าปอยถ้าปอยเฉลย
โอเคค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ปอยมากๆค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะ
ค่
มาก
ขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณนะ
มากเลยนะค
ขอบคุณครับ
ะ
ะขอบคุณค่ะ
คะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้านะคะเรามาติดตามข่าวบันเทิงกันต่อค่ะ